ค่ะพบกับอิววี่ ชอบรีวิวค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวกับขนมกันเนาะ
ข้าวอะไร ข้าวไก่อะไร
ข้าว
ไก่ย่างอะไร
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ฮะ
ไก่ย่างถ่านปะ
ไก่ย่างถ่าน
อืม
กินกันเลย
อ๋ออยู่ดีๆก็ ทีละคำก็ได้ค่ะลูกตักกลับมาแล้วก็ทีละคำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินข้าวเยอะๆหนูคิดว่าหมดไหม
ก็หมดอยู่แล้ว
โอเค
ก็หนูหิวรอตั้งนานแล้วน่ะ
แล้วว่า หอมแบบกลิ่นถ่านออกมาเลยอะกลิ่นไก่ย่างถ่านหอมมากเลย อือหืออือหือ อืม เอาดีๆค่ะ แล้วก็มีนมนะคะทุกคนน้องกิน นมน้ำผึ้งใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วก็แซนด์วิชนะคะทุกคน นี่คือขนมคุณหนู เซเว่นทั้งนั้นเลยจ้ะ อุ้ย เกือบ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
โอเค
ลูกมันขี้
อยู่ยูวี่ไปโรงเรียน ไปคุกไปขี้ใช่ไหม
วันนี้เป็นวันขี้ไม่ใช่วันคู่ คู่นี้เป็น วันขี้ค่ะ
มือนึงก็จับไว้เออใช่มือนั้นอะจับไว้ไม่ให้มันเลื่อน ใช่ตักทีละคำแล้วมาใส่ข้าวถูกต้องแล้วก็ตัก มือนึงก็จับไว้ ไม่ให้มันเลื่อนเคี้ยวให้ละเอียดก่อนค่อยกลืน เริ่มโตแล้วนะคะคนเริ่มโตก็จะกินประมาณนี้คือเราจะหาอะไรให้กินเขาก็จะไม่กินตามที่เรานะลูกอ่ะก็คือเขาโตแล้วเขาก็มีความคิดของตัวเองเขาก็จะกินของเขาที่เขาอยากกิน บ้านไหนเป็นมั่งจ๊ะ บ้านแม่ก็อย่างเงี้ยแหละ สั่งเขาจะกินอะไรเขาก็จะสั่งของเขาเอง ก็จะมีพ่อแม่มีหน้าที่ซื้อให้ลูกกินแค่นั้นเอง เพราะอย่างที่เราหาให้เขากินบางทีเขาก็ไม่กินกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากกิน ก็จะบอกวันนี้อย่างแม่กินก๋วยเตี๋ยวเงี้ย แม่กับพ่อกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะไม่กิน เพราะบอกว่าไม่กินก๋วยเตี๋ยวเขาจะกินข้าว ก็จะประมาณนี้ พอเริ่มโตแล้วเริ่มมีความคิดของตัวเอง ตัดสินใจด้วยตัวเอง ไก่นิ่มไหมคะ นุ่มไหมคะ
นิ่มนิ่มแล้วก็ อร่อยแล้วก็ได้กลิ่นถ่านนิดนึง
อ๋อหอมใช่ไหมหอมถ่าน เพราะชื่อมันชื่อไก่ย่างถ่านเนี่ย จับไว้ด้วยค่ะ มือหนึ่งจับไว้ มือทำให้มีประโยชน์ เวลากินข้าวกินอะไร เอาน้ำมันมาคลุกข้าวได้ ข้าวกินให้หมด ให้มันสมกับหนูหิวอ่ะ ต้องกินให้หมด เอาน้ำไก่มาคลุกได้ค่ะ ตักน้ำไก่มาคลุก เอาน้ำใส่ด้วย น้ำคลุกด้วย
มันติดมาอยู่แม่
ก็คนหิวข้าว ต้องอย่างนี้ ต้องปล่อยให้หิว หิวอีหลีด้วยนะ ไปดู ครบซาค่ะ แม่สั่งไปตั้งนานแล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหม หรือ45 นาที หิวเลยลูกสาวแม่ เขี่ยข้าวกินให้หมดค่ะ ข้าวมีประโยชน์ เอานี่จิ๊บๆมาใส่น้ำนิดนึง
พอแล้วแม่อิ่มแล้ว
ต้องกินข้าวให้หมดค่ะ เพราะว่า เราสงสารชาวนานะคะลูก เขี่ยข้าวค่ะ ลูกค่ะ ชาวนาเขาตากแดด ชาวนาเขาตากแดดหลังหน้าดำปวดหลังก้มปลูกข้าวเกี่ยวข้าวเห็นไหมตอนเด็กๆหนูก็เคยเห็นแม่พ่อแม่เกี่ยวข้าวปะ
เออ
นั่นแหละลำบากมากลูกเอาข้าวให้หมดเหลือคำนึง เอาให้หมดลูกค่ะ เอ้ยเก่งค่ะเก่งมากๆเลยค่ะลูกค่ะ
ต่อไปกินแซนด์วิชกันเนาะ
โอ้ยังไม่อิ่มเหรอลูก
ยังไม่อิ่ม
อ่ะเลื่อน
เอาน้ำก่อน
อ่ะน้ำอ่ะน้ำ นะกินน้ำ อ่ะเลื่อนออกอันนี้เลื่อนออกเอาแซนด์วิชเลื่อนเข้า เลื่อนเข้ามา โอ้โหตายแล้ว
กำลัง
พ่อจะเลี้ยงหวาดไหวไหมเนี่ย มีนมด้วยเจาะนมไว้ก่อนไหมลูกหรือว่ายังไง
เดี๋ยวค่อยเจาะนมเวลากินแซนด์วิชเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมากินนมกัน
โอเคค่ะ
อะไรเนี่ยโอ๊ย
มัน
เสียดายอ่ะ
ยังไงลูก
มันเป็นแบบนี้
ไหนให้แม่ดึงออกมาให้หมดก่อนสิคะลูก
โอ้
หนูต้องดึงออกมาทั้งหมดเลยค่ะ
ย
อ่ะ ต้องดึงออกมาก่อนแล้วค่อยมาแบ่งข้างนอกเนี่ยค่ะต้องวางอย่างนี้ค่ะลูกใช่ไหมคะ มันต้องอย่างนี้ค่ะลูก อ่ะ ทั้งน้ำทั้งนม เนาะกระดาษทิชชู่อยู่ไหนคะทำไมเช็ดงั้นนะ
น้ำ
น้ำเข้ากระดาษทิชชู่เสร็จซับ
อืม
ไหนจะดูอาหารมา โอเค มันไม่โฟกัสให้แม่เลยกล้อง เป็นไส้กรอกหรือเปล่าคะ ชีสไส้กรอกใช่ไหม
ใช่
แซนด์วิชชีสไส้กรอก
<laughs> ย่างของใครมาไม่รู้
ไม่มันเหมือนกันเหรอคะลูกมันก็แย่งพ่อก็สั่งมาเหมือนกันหมดเลย สั่งมาเหมือนกันหมด
อืมไส้กรอก ไส้กรอกชีส กดไลค์ให้ด้วย
อันเดียวจะอิ่มไหมเนี่ย
ไม่อิ่ม
อือหือ หิวขนาดนั้นเลย
หิวมากรอนานแล้วอ่ะ
โอ้ยกินเถอะกินเยอะ
กินเสร็จแล้วก็ไปดูละครแล้ว
ๆละครเรื่องอะไร
นาคิน
แต่วันนี้ไม่ดึกนะเพราะพรุ่งนี้หนูไปโรงเรียน เข้าใจไหมคะ
ตั้งใจจ้ะ2 ทุ่มพอแล้ว
อืม2 ทุ่มก็นอนเพราะว่ามันเป็นเวลาที่ต้องไปโรงเรียนนี่คือต้อง limit แค่2 ทุ่มเท่านั้น จะทำอะไรก็ต้องนอน2 ทุ่ม คำสุดท้ายจะได้ bye bye ก่อน
เฮ้ยกินนมกัน
<laughs> เพราะว่ามันจะยาวไปค่ะ อ่ะไปแล้วค่ะเร็วๆบ๊ายบาย
บ๊าย บายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์
ค่ะ <laughs> ให้หนูนะคะโอ้ย
ใช่หัวค่ายว่ากดลงกันได้
เฮ้ยกดลงที่ไหนกดขึ้น เฮ้ยกดยังไงกดขึ้น
กดลง
อ้าวกดลงนั่นหมายถึงไม่ชอบกัดต้องกดลงโอเคไหม
เจ้าหนูจะแกล้งแม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บา ยสวัสดีค่ะสวยๆส
สวัสดีค่ะ
วยๆค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
โอเค